เฮ้ยกินแล้ว
ไปแล้ว
มันต้องโดน
เฮ้ยปากกิน ไปเร็ว เฮ้ยมึง ให้เอาเลย
เอาเลย
เนี่ยคนเขาเป็นงั้นเหรอ
เจอเปล่า
ไปแล้ว เบสคันเดิม กอไปแล้ว
ต่อเลยไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาต่อ
ตึงมือเลยครับแบบนี้ ลำโมฮอกครับแดกกันอยู่เรื่อยๆครับผม
สินค้า ทดลองครับ ค่ายโมฮอคเร็วๆนี้เจอกันแน่นอน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เราก็มาพบกับทีมงาน Mohawk อีกหนึ่งคลิปนะครับในช่อง Mohok fishing Channel นะครับก็ บรรยากาศที่ได้รับชมกันก็คือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เรามาตกปลาหน้าดินนะครับต่อเนื่องมาจากคลิปปลาหน้าดินของไต่ดานะครับปลาไต่ดาก็สำหรับทริปนี้นะครับผมก็มา ซ้ำ หมายเดิมแต่อาจจะตีคนละเหลี่ยมกันนะครับก็ ครั้งที่แล้วผม ตีตกอ่ะ2วัน1คืนนะครับก็สังเกตดูว่า ในช่วงที่ว่าผมจะกลับนะปลามันเริ่มเก็บกินเหยื่อแล้วปลามันเริ่มเข้านะครับก็วันนี้ผมก็เลยจะมาซ้ำแล้วสั่งให้ไต่อ่อยเพิ่มนะครับแล้ววันนี้ผมก็ มา3วัน2คืนนะครับก็จะมาเฝ้าเลยบิ๊กหวายนะครับบิ๊กหวายเพิ่มสีแล้วก็อาจจะมีพวก ปลาเกล็ดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันก็วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกับ ผลงานพวกเราว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศในการตกปลาของเราวันแรกนะครับก็เดี๋ยวอยู่กันยาวๆครับ3วัน2คืนนะครับไปชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ
เอ้ย
ถึงวะ
ดึงเอ็นย่อนเลยวะ มันทอดนะ เอานะ
อยู่วะ
โอ้โหเหี้ยเบาไว้เหี้ยดึงค่อยเลย แม่งเอ้ยหวยยุ่ย มันดึงแล้วมันปล่อย ไอ้เหี้ย เห็นป่ะเอ็นตีกลับเลยสัตว์
ครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา 4:30ครับเราก็ตีเหยื่อลงไปได้2ชุดแล้วครับ ก็ เหมือนเหยื่อลงมันเริ่มลงไปถมแล้วครับ มีลากไป1ทีนะครับแต่ว่าปล่อยนะครับเหมือนลากไปแล้วสายย่อนครับคันโน้มลงไปครับแล้วสายย่อน ครับ ก็ตอนนี้ก็ เฝ้ากันต่อไปครับตอนนี้ก็นั่งเราดูก็ปลาก็ขึ้นเป็นระยะระยะครับปลาสวายขึ้นเป็นระยะก็เราพยายามที่ถมเข้าไปที่ตอสูงนะครับก็คือจุดที่เราอ่อยไว้ครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานให้เพื่อนๆชมครับก็เฝ้ากันต่อไปครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ทั้งคืนแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ลุยกันยาวๆเลยนะครับก็ตามชมคลิปกันต่อครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ <laughs> ลมตัวตีนเลยครับ นี่ครับโอ้ดูภาพบรรยากาศเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับเต็นท์เราลากไปหน้ากองไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้ลมแรงมากครับก็ฝนน้ำท่าจะตกครับแต่ตอนนี้ก็ จางๆลงไปแล้วก็ไม่น่าจะตกแล้วนะครับฝนนี่ครับไปดูบรรยากาศรอบๆป่าก็ยังร้อนอยู่เลยครับตอนนี้ก็เริ่มหุงข้าวโอ้ฝน ลมแรงมากครับท่านผู้ชม
กองพังครับวันนี้
ลมแรงมากจริงๆ นี่ครับเดี๋ยวก็เราจะรอให้แบบ ลมมันสงบกว่านี้ก็จะกางเต็นท์กันใหม่ครับ แล้วเดี๋ยวน่าจะ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าลมครับเรียกว่าลม แรง
แบบ
ตอนนี้บังบัตก็ได้ทำข้าวเสร็จแล้วครับ
บางบัตชัดตลอดบอยเลย กับข้าวได้เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เรื่องปลาก็หยุดไว้ก่อนครับเพราะตอนนี้ลมแรงมากครับก็เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อตอนแรกว่าจะเปลี่ยนตอน 6 โมงเย็นนะครับก็เปลี่ยนแผนนะครับเอาข้าวกินกันก่อนครับเดี๋ยวรอให้ลมสงบอีกนิดนึงเราก็จะ เดินหน้าถมต่อไปนะครับตามหาไล่ตามล่าหาปลาตัวแรกกันต่อไปครับตอนนี้ก็เต็นท์ก็เอาออกก่อนครับเดี๋ยวไม่แน่คืนนี้ลมไม่สงบผมก็ต้องอาจจะกางเต็นท์กันแบบ ไม่ต้องมีผ้าใบคลุมครับก็คงจะอย่างเงี้ยก็ได้บรรยากาศอีกไปอีกแบบครับก็เนื้อก็กับข้าวก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมกับทีมงานก็จะกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวรอชมกลางคืนก็เฝ้ากันอีกก็โชคดีก็จะมี ปลาตัวแรกให้มาชมกลางคืนครับแล้วก็เดี๋ยวลุยกันพรุ่งนี้ยาวๆไปอีกวันหนึ่งมะรืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กินข้าวกันก่อนครับ
เฮ้ยตรงเว้ยโอ๊ต
ครับปลากินแล้วครับ กินแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ กินแล้วครับโดนแล้วครับ สลายครับ ครับสลาย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งครับ ครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับบิ๊กวายครับบิ๊กวายครับโดนแล้วครับ วายครับมาแล้ว ครับบิ๊กวายครับ ผมครับ นี่ครับบิ๊กวายครับ นี่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมบิ๊กหวายเขื่อนศรี สายพอประมาณครับเดี๋ยวดูกัน มาแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปลาสวายเขื่อนศรีนครินทร์ครับนี่ ครับมาจนได้ครับหลังจากที่ลมแรงมา2 วันครับ วันนี้ก็พอนิ่งๆหน่อยครับพอลมนิ่งปุ๊บ เอาทันทีเลยครับผม ครับ ของนี้ก็อยู่ที่สภาพอากาศนะครับเข้าใจกันนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับว่าวันนี้เราจะได้ตัว อีกหรือไม่ครับผม ลุย ผลิตไอ้ตัวนี้เอามาค่ายเลย ยังไม่มีใครทำเลยคือค่ายดีนะค่ายคู่ก็หลับจาน
กูเยอะ
เฮ้ยแต่ผมแค่ว่ามะพร้าวอะมันไม่ต้องมาโม่ดอก
มันไม่ใช่พูดถึง
มันเป็นส่วนผสมที่แบบ
มัน ในตัวมันเอง
ไม้ตายไม่ไม้ตายดิแบบ ที่มันมีอยู่แล้วอะ
คือว่ามึงจะใส่ของเจ้าไหนก็ได้
เออคือมะพร้าวมันเป็นแบบ ไม่ได้พิเศษพิส่งเฮียอะไรมันก็ทำให้มันแห้งกันแล้วมันอยู่ได้นานกันแล้วแหละจบ
เออ
มะพร้าวคุณฮี่
หนี
ป่ากินไม่ใช่หรอ
มีอาการไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เบสคันเดิม กอไปแล้ว
ต่อเลยไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาต่อ
อยู่ปะนะ ฮะ
อยู่
ปั๊บดิ
เกี่ยวคอเร็วๆดิให้ตึง เอาเว้า
เขาไปแล้ว
เสียตังค์แน่นอนเสียตังค์แน่นอน ใจเย็นใจเย็น
ป่าอยู่เปล่า เขาไอโอ๊ต
อะไรอะ
เขาต่อ
สาลายตรงนี้สาลายไม่ใช่ต่อ นี่ครับ เราก็โดนแล้วนะครับ ขาดครับเข้าต่อครับผม น่าจะเป็นบิ๊กไหวนะครับไซส์5 กิโลนะครับ เข้าต่อข้างหน้านะครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็หากันใหม่ครับ ไม่เป็นไรลุยต่อ
ไอ้จับไปทางการไม่จับเราแต่มันมึงจะโดนแบบ
มันจะมาเป็นซวยอ่ะ
มาเจ๊5,000
เออ
เอาไป5,000ก็ไปเคลียร์ที่โรงพัก 10,000
เออ เป็นทางซวยมากๆเหมือนพวกบอลไพ่อะไรพวกประมาณนั้นแหละ
ไปเก็บยอด
เดี๋ยวนี้เป็นปี
โอ้ย เฮ้ยไปเร็ว
เบียร์
เดี๋ยวดิ
เอาเลย
เอาเลย
เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยฮะ
เจอเปล่า ตกไว้
เบาเบาเบียร์คองเอาตัวให้ได้
ระวังต่อเดิม มาวะ
มาดิ พอไม่ต้องไปยุ่งกันเลยพอแค่นี้ ปลาอะไรวะเบียร์
มาแล้ว
ฮะแล้วจะเป็นปลาอะไร
น่าจะเป็น บิ๊กวาย
ขวาต่อขวาต่อขวาต่อ
เออ
ไปเลยไปโน่นเลยไปโน่นเลย
สวยสวย
ต่อต่อต่อ
เออเดี๋ยว
สายสวยสายสวยเบา
สวย
เบียร์คัดขวาไม่ได้จะเข้าซ้ายนะต่อ
เดี๋ยว อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เกี่ยว
แค่แบบจะวิ่งเหมือนเขาเป็นเนี่ย
เรียบร้อยนะครับ
บิ๊กหวายเคลื่อนสี โดยน้ำเบียร์ครับหรือน้ำแบร์
มาถึงก็โดนเลยครับ
ลำโมฮอคครับ
ลำโมฮอคเร็วๆนี้เจอกัน
เร็วๆนี้เจอแน่นอน นี่ครับ คันนี้ครับกินติดๆกันเลยครับ1 2ตัวนี้ซ้ำเรียบร้อยโดนแน่นอน
ครับ น้ำเบียร์ครับ ถือครับ กูหนัก
ปลด
อ่ะ จาน
อะไรกัน
ก็น้าเดี๋ยวค่อยตีนะ น้าเดี๋ยวค่อยตีอะไรนะ ปู
เห็นปะ
น้อยหรอกตอนนี้
แต่ปลาเป้าต่อ
แต่เดี๋ยวมันเป็นปลา มันเป็นปลาไม่ค่อย
โอ้ยปลากิน รอก่อนให้แน่นอน
หันไหนหันไหน
ได้ยัง
แบะวบมั้งดิ
ว่าคันนี้ จะนั่งรอ
พอกูตั้งไม่ตึง
ลูกบอกแล้วลูก
ผิดพลาดเนี่ยเพราะว่ากูตั้งไม่ตึง
บอกแล้วเดี๋ยวแรกหมายผิดพลาดได้แหละ
กูไม่ใช่แตงล้ากูแตงปลาเนี่ยแต่กูยาว
เออ ดูทุ่ง
พอแตงล้านะ
ดูทุ่งเลย
เอาโธ่ เอากากาทุ่งไม่เคยใส่เลยลุด
หลุดที
อุ้ยปากกิน ไปเร็ว
กิน
ไปเร็วจะเอาเก็บไปเลยเฮ้ยมึงให้ผิดดิ เอามึงให้ผิดเลยมึงนี่
เอาดิ
ดังไป
เอาดิกลางเลย
ตึงไว้ตึงไว้ ตึงไว้เออ
เบาเบาเบรกไม่ต้องแล้วพอแล้วอย่างนี้
ไม่ต้องเดินจะเพิ่งเดินจะเพิ่งเดิน
ไม่ต้องเดินไปยืนงัดเลยงัด
นี่ยังไม่งัด
เบาเบาตัว
โดนดิครับ โดนดิครับบิ๊กวายเคลื่อนสี่ครับ
ไอ้คันนี้ที่ตีแปะนี่ไว้อะ
มึงตีแปะต่อดิเองค้างต่อเลย
บิ๊กวายเคลื่อนสี่แน่นอน
ทะลุต่อเนี่ย
มาดิครับ
ถามเลยพีทเบรกไม่ต้อง
ใจเธอเรา
ลำโมฮอค เร็วๆนี้เจอแน่นอนลำโมฮอค
กลางขาเลย
โอ้เดี๋ยวคอขาด
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
ลำโมฮอคครับ
เออไม่ต้องเดินไม่ต้องเบรก
โอ้
ใส่ดีแน่นอน
เห็นปลาอย่าง
ดีว่ะอาจารย์ตัวเนี้ย
ใส่ดีแน่นอน
ว้าวว้าว
อัพเลยเนี่ย อย่าถอยอะไรยืนยกพอ
ผู้นั่งอ่ะว่าแล้ว
อะไรอะ
ขาด
ทางเส้นเลยเนี่ย
ไม่เป็นได้ไงก็กูตีพลาดต่อดีกว่า
ตีติดกระตอเลยมันทำวิ่งทะลุตอนวิ่งยาว
นี่ครับ เป็นรอยยาวเลยครับเอ็นเพราะว่าเราตีแปะตอไปเลยครับก็วิ่งทะลุตอไปก็นี่ครับ
โทษเลยไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
พาไปบาด เป็นขุยบานเลยครับเดี๋ยวเราต้องไล่ทิ้งครับ ไม่เป็นไรครับลุยกันไหมครับ
ว่ากันไหมครับตัวต่อไป
ก็
ใส่โหตึงๆเลยตัวเนี้ย
ตึงไปตัวนี้
จะโดนเมียได้สัก
ปอแป้งด้วยสัตว์ตามข้าวแล้วปอแป้ง มึงยกขาหลังด้วยปอแป้งอ่ะเออ
ดูกระจกด้วยปะเส้นอะ ส่องกระจกมือนึง
เออมึงเต้นไปแล้วอย่าเอาเพลงใส่ให้
ครับท่านผู้ชมนี่เราก็มาลุยกันต่อในช่วงกลางคืนนะครับ นี่ครับ เราเพิ่งจะตีเบ็ดเสร็จไม้แรกในช่วงกลางคืนครับ เราก็จะล่ากันต่อทั้งคืนครับผม ครับเราก็ติดหลอดไฟ LED ไว้ปลายเบ็ดนะครับนี่ครับติดไว้ทุกดวงครับไฟสีเขียวครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาดูครับว่าคืนนี้เราจะมีผลงานกันอีกหรือเปล่า แต่ว่าลุยทั้งคืน พรุ่งนี้ก็ลุยอีกหนึ่งวันครับ เดี๋ยวมาชมกัน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
37
37 ปี
เมื่อก่อนเนี่ยกูประวัติกูอะเมื่อก่อนกูอยู่เวียดนาม
ก็ อยู่เวียดนามนะ
เออกูปีนเก็บลองกองนะตกต้นลองกอง ตกต้นลองกอง ฮะ
แล้วล่นไปโดนมะม่วง
เออ
ร่วงลงมาเลยลองเอามาตำส้มตำ
โธ่เนี่ยกูอยากจะโชว์ แพ้เนี่ยเมื่อก่อนสมัยวัยรุ่นเนี่ยแพ้เป็นอะไรมาตรงไงปะ
โธ่ นึกว่าพุง
กะลี่แทง
กะลี่แทง
เฮ้ยตังค์ไม่ได้ก็แม่งมีแทงกู
ดีอะ
เออเอากะลี่แม่งไอ้เหี้ย
ดียังมีชีวิตรอดกลับมา
ก่อนสมัยวัยรุ่นไง
อ๋อ
โอ้โห
เมื่อ30 ปีที่แล้ว
มีแทงเท่านี้ไอ้เหี้ยไม่โดนแม่งเฉียดตรงนี้
ได้เย็บไหม
กะลี่แทง
กะลี่แทง
วิ่งหนีทัน
แล้วที่แทงกะลี่อ่ะแล้วที่แทงกะลี่อ่ะ
แทงกะลี่แล้วถ้าไม่ได้ตังค์แทงกะลี่แล้วถ้าไม่ได้ตังค์มันไง
อ๋อ
ควักมีดมาแทงคืน
ไกลไป
นี่ระวังปลาล้างรดน้ำนะเบสเนี่ย เบสด้วย
เฮ้ยกินแล้ว
ไปแล้ว มันต้องโดน
นี่ดูกล้องนี้บันทึกก็ โอ้ครับ ตัววิ่งตัววิ่งดิ
ลงไปเลยลง ไม่เชิดอ่ะ แล้วครับลำโมฮอค
ดูปลาดูปลาที่ดู
เอาพี่เหรอ เออสายบ้าน
เฮ้ยสาย
เฮ้ยผมมึงจะจับไป
เฮ้ยกูไม่ได้จับพวกมึง
ยัง เฮ้ยไปต้องช้อนแรบเนาะ
ลากขึ้นมาเลยใช่
มึงเดินมาหากู
แป๊บนึงใจเย็น
มันต้องกลัวกูใส่เบ็ดตัวเดียวเอ้า
โอ้ย
สายซิปไปแล้วเลย
โดนดิครับ
มาแล้ว มันต้องกินมันต้องกิน ลาโมฮอคมันต้องแดก
มันโดน
ต้องมี 8 โลครับตัวนี้
ตัวนี้ 8 โลได้ ตึงมือเลยครับแบบนี้
ลำโมฮอคครับแดกกันอยู่เรื่อยๆครับผม กับบิ๊กหวายเขื่อนศรี
เร็วๆนี้เจอกันแน่นอน ลำโมฮอคครับเทสแล้ว ผ่านครับ กินแน่นอนครับ น้องกลัวไม่กิน ไม่กินเดี๋ยวมือปั้นเรากินให้ครับ ยอดกับบิ๊กหวาย เขื่อนศรี โอเค ขวดน้ำล่ะ
อะไร มันก็เนี่ยเอวไว้ดิคุย
โอ้น้ำป่าขึ้นเลย โอ้ โห
เรื่องว่าไว้ใจผมครับ
เอาไงไอ้อย่างเก่งเอาไหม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 
หวยไม่โทษ
โอเคโอเค ต้องหมายเก่งก็ได้อะ ห่วยเมื่อกี้ไม่ต้องหมายเก่ง เอาขวดเรื่องคนนี้ดิ เดี๋ยวนะหนึ่งเอา ครับสวัสดีครับวันนี้ก็สิ้นสุดนะครับสำหรับทริปหน้าดินเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ3วัน2คืนนะครับสำหรับการตกปลาหน้าดินของทีมงานโมฮอคนะครับ ก็แมตช์นี้นะครับก็ได้ นำลำนะครับ ลำโมฮอคนะครับเร็วๆนี้นะครับมาทดสอบอยู่ในช่วงทดสอบนะครับก็ สำหรับการตกปลาของเราทริปนี้ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้นะครับ สภาพอากาศนะครับลมแรงมากครับแล้วก็ มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนและแดดแรงนะครับก็เป็นธรรมดาของการตกปลานะครับก็ต้องทำใจนะครับสำหรับ สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับก็แก้ไขกันไปนะครับก็มีผลงานให้นาชมอย่างที่ชมในคลิปเลยว่า เราแก้เกมกับสภาวะอากาศแบบนี้เราแก้เกมกันยังไงว่าให้มันปลามันสามารถที่จะกินเบ็ดเราให้ได้นะครับก็มีขาดมีอะไรก็ธรรมดานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลำโมฮอคนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับเร็วๆนี้วางจำหน่ายนะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านท่านแน่นอนนะครับก็ตอนนี้อยู่ช่วงทดสอบว่า สูตรสำเร็จจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับก็สำหรับ ผลงานของพวกเราก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ตกปลาหน้าดินเขื่อนศรีนครินทร์สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากนะครับช่อง ทางของ YouTube นะครับ Mohok Fishing Channel ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราได้ลงให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ คลิปต่อไป EP ต่อไปว่าเราจะตกปลาที่ไหนกันต่อนะครับก็ เดี๋ยวปอมนะดินชิงหลิวตะเปียวก็ติดตามพวกเราไว้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ใจเริ่มได้